สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศโลกล่าของไทยแลนด์ปุนๆแล้วนะครับผม มาวันนี้ครับ ROV ก็จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับผมเขาเริ่มกลับมาเอาคืนเราแล้วหลังจากเว้นไป 3-4 วันครับ วันนี้มีกิจกรรมครับ Valor Pass Season 53 แบบล่วงหน้าใช้สกินก่อนใครนะครับผมพร้อมรับกรอบวิบวับ แล้วก็เขาบอกอีกแล้วว่ารอบนี้ 1 เดือนนะครับผม สกินที่เขาจะให้นะครับผมก็น่าจะมี Roxy Dark Tail นะครับผม Phoenix Dark Tail นะ อีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจเลยมากังก้าหรือเบลดัมหรือไง คือมันเป็นธีมแบบ นิทานอะแบบเป็นแบบปีศาจในนิทานนะ โอเค มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะจัดให้ดูนะครับผมก่อนอื่นนะ ฝากร้านเติมเกม Gor Or For เลยนะครับผม มาก่อนไปซื้อให้ดูครับ หลายคนอาจจะถามว่า เฮ้ยพี่ Valor Pass คืออะไรนะครับ ใครที่รู้แล้วก็skip ข้ามไปได้เลยนะครับ Valor Pass คือ เป็น marketing ประเภทหนึ่งที่ทำให้เราเล่นเกมแบบต่อเนื่องนะครับ ที่แบบว่าเสิร์ฟคนเล่นเกมแบบต่อเนื่อง ว่าซื้อชั้น 4 เธอจะได้ของคุ้มแน่นอน คือของที่คุณจะได้ครับ เวลาซื้อเนี่ยคุณต้องมาเก็บเลเวลตรงนี้นะครับ มีเลเวลแบบภารกิจรายวันกับภารกิจรายสัปดาห์นะ ก็ทำตามที่มันบอกแล้วก็รับแต้มคะแนนนะครับ โดยแต้มคะแนนนี้ก็จะมาอัพเลเวลนะ อันนี้พูดแบบย่อๆคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่ซื้อต่อเนื่องก็ต้องมาเปิดกล่องซื้อต่อเนื่องตรงแถวๆนี้ด้วยนะครับผมจะคุ้มกว่านะ แล้วก็เลเวลคือแน่ๆคือการซื้อแน่ๆคุณจะได้แน่นอน 3 สกิน เป็นอย่างต่ำ3สกินใหม่ของ ROV แต่เดี๋ยวก่อนมันก็จะมีแบบว่าเนี่ย heroic แถมเอ่ยฮีโร่ใครฮีโร่น้อยๆเนี่ยโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ มีสกินแบบระดับ legend แถมนึกออกปะในราคาแบบ คือคุณรอต้นเดือนหน้ามันจะได้ 299 นึกออกปะก็happy นะ เนี่ยมีสกินแล้วก็สำหรับใครที่ซื้อล่วงหน้าเนี่ย คุณจะหมุนตัววงล้อต่อเนื่องได้ก็จะได้สกินอะไรพวกนี้อีกนะครับ คือสรุปเลยใครที่เล่นอยู่แล้วเล่นประจำเล่นทุกวันซื้อนะครับผม แล้วก็ มันก็จะมีความสงสัยว่า แบบไหนล่วงหน้าไม่ล่วงหน้านะครับผมซื้อตอนไหนอะไรไง ผมบอกเลยว่าคนที่ซื้อล่วงหน้านะก็คือคนแบบผมคือ แบบสายสะสมแล้วก็คนที่อยากได้กรอบ ผมแนะนำเลยว่าซื้อล่วงหน้าทุกกรณีนะ อาจจะมีคำถามว่าพี่แล้วถ้าไปซื้อ 549 ตอนนั้นจะเลเวลทันไม่ต้อง เพราะว่ายังไงคุณก็ต้องจ่ายราคาเดียวกันคือ549 549 คุณก็ซื้อเลยตัวจบตรงนี้คือแพ็คร้าน Gor Or For คือ 441 บาท 555 คูปองนี้จบ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อนานๆแหละ มันจะเหลือ 399 เพราะฉะนั้นแพ็คที่มันพอดีนะครับผมก็คือ 343 บาท 430 คูปอง แค่นี้เลยมา วันนี้สิ่งที่ผมจะทำนะครับ ก็ซื้อล่วงหน้านะ เพราะว่าผมอะสายกรอบวิบวับอยู่แล้วนะครับผม ขอพิจารณาแป๊บหนึ่งว่า เอาจริงๆก็คือมันก็ค่อนข้างวิบกว่าไอซีซั่นที่แล้วเพราะซีซั่นที่แล้วแบบวิ่งวิ่งวิ่งเบาๆเลยนะครับผม รอบนี้เป็นสตรอเบอรี่หรือเปล่านะแล้วก็แบบมีไฟลุกตรงสตรอเบอรี่นะครับผม แล้วก็ข้างบนเป็นสีชมพูน่าจะเป็นลิปสติกหรือเปล่านะ Your lips and my lips เมื่อเช้าผมเพิ่งฟังเพลง Pixie มาครับผม นั่นแหละโอเคแล้วก็ได้แพ็คต่างๆนานานะ ไปเดี๋ยวไปใส่กรอบวิบวับให้ดูก่อนนะครับผม ก็ ผมว่ามันก็วิบใช้ได้นะมันไม่ใช่ลูกสตรอเบอรี่แล้วว่ะมันเป็นผลเบอร์รี่อะไรสักอย่างในการ์ตูนนะครับผม แล้วก็ทางซ้ายบนนี้ไม่แน่ใจเลยว่าคืออะไรนะครับผมใครรู้บอกด้วยตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปเปิดแพ็คล่วงหน้าครับผม คราวนี้ต่อไปผมจะรีวิวไอตัวสกินต่างๆด้วยนะ ไปเลย let's go
Catch me if you can!
Catch me if you can เป็นอีกครับผมยิงกัน โอ้ น้อง น้องน่าจะมาจากเรื่อง หนูน้อยหมวกแดงครับเป็นหมาป่าที่เป็นลูกหมาป่าที่กินคุณยายตอนผ่าท้องอ่ะน้องอ่ะแอบหนีออกมาได้นึกออกปะนี่ผมเล่าเป็นนิทานให้ฟังเพราะว่าถ้าจะตัวใหญ่เท่าหมาป่าที่กินคุณยายน่าจะไม่ใช่น่าจะเป็นลูกของหมาป่าตัวนั้นนะครับผมตรงนี้ แล้วตรงหางก็เป็นแบบหมาป่าแอบอีกทีหนึ่งนะเจ๋งเว้ยต่อไป
มาช่วยข้าทุบพวกมันให้แหลกทีสิ
บอทัมนั่นนายเหรอ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห ถือเป็นแบบโลงใส่คนที่แบบโอ้โหบอลดัมคิกคู่เอ้ยบอลดัมน่ารักเอ้ยโอ้โหแล้วเป็นแบบขาเป็นแบบสายหมาป่านะเอ้ยสายเซนทอร์หมาป่าเอ้ยเจ๋ง
Catch me if you can!
อันนี้เป็นสีของเฟนิกซ์นะครับผมสีนี้จะได้เฉพาะคนที่ซื้อล่วงหน้าซื้อล่วงหน้าข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือจะได้สกินตกแต่งแต่ว่า ถ้าคุณไม่รีบคุณรอก็ได้เดี๋ยวมันต้องเข้าวงแหวนสักซีซั่นหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้แล้วก็เราจะได้ตัวสกินเช่าของ Roxy ด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตแกะมาดูเลยนะครับผมโอเคเราเปิดนี่เดี๋ยวนี้มันดีนะมันแบบแต่ละกล่องอ่ะมันไม่เหมือนกันเว้ยมันเขียนเลยเนี่ยอันนี้คือฟอนต์เป็นแบบฟอนต์แบบลายนิทานอะ Fairy Tale นะ53เนี่ยดีดีดีแบบทำแบบนี้คือรู้เลยโอ้โหอันนี้ผมได้2เลเวลแต่ว่าไม่ได้เป็นประเด็นเลยสำหรับคนที่ซื้อต่อเนื่องแต่ว่าผมอะเล่นน้อยมันก็เลยยังได้ของไม่ครบนะครับผม อ่ะโอเคขออนุญาตไปแกะล็อกซี่อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไป7วันใช้ไปเลย
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 
ไหนดูสิ อ้าว เด็กใหม่
เอ้ย ภาษาไทยเหรออ้าวเด็กใหม่หรือว่ามันเป็นนานแล้วผมไม่ได้เล่นล็อกซี่นาน อันนี้จะเป็นแบบแนวแบบ เจ้าหญิงแต่ว่ามีตาแบบ ผมว่ามันคือตัวร้ายนะใช่ไหม แล้วก็มีผลเบอร์รี่นะครับผมตรงนี้ไปเดี๋ยวผมขอรีวิว2 skin นะครับ นั่นคือตัวเฟนิกซ์และล็อกซี่ครับ ไปกันทีละอันเลย เริ่มกันเลยครับ ขออนุญาตแบบมันเร็วๆนิดนึงนะ ไม่ลำใหญ่เยอะครับ โอ้โห โมเดลครับ ระหว่างเดินมีหมาแบบไร้ทิศทางอ่ะนึกออกปะเคลื่อนที่แบบไร้ทิศทางเลิศอยู่นะ โอเค ตีธรรมดาครับ เอ้ย เป็นแบบ ไม่ใช่ยิงหนังสติ๊กธรรมดา เป็นยิงหนังสติ๊กบั้งไฟบัมบัมบัมครับผม โอ้โห เชื่อในพญานาคบอนะครับผม นี่ก็ยิงไปปังปังครับผม skill หนึ่งครับผม นี่ โอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห แตกเป็นแบบผลโกจิเบอรี่พิษนะครับผม ตรงนี้ ขออนุญาตไป ยิงนี่ตึงตึงตึง stack ครบ โอ้โห ตึงตึงตึง stack นี่ ตอนแรกคือปลา stack สีแดงครับ แล้วก็ค่อยๆแตกเป็นขาว1 2 3แล้วก็บังครับผม เป็นเหมือนหน้ามันน่ะแหละ หน้ามันใหญ่ๆนะครับผม มา ไปดูท่า Chain Hammer Cyclone กันครับผม oh my god oh my god oh my god ปลาอะไรไปอ่ะ มันคือหนังกระติกเหรอ หรืออะไร โอ้โห ไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าคืออะไรเลย แต่สวย oh my god oh my god oh my god ครับผม นี่ท่าหนึ่งนะ เป็นงานแบบเหมือนปลาคลื่นไฟสีขาวๆนะครับผม ตึงตึงตึงนะครับผมตรงนี้สวยงาม หนึ่งสวยสองสวยท่าสองอ่ะท่ากลิ้งนิดนึงครับ เป็นการแบบเหมือนไฟในการ์ตูนหน่อยๆทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น ผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะ นี่มันลอเลี้ยว Dimension Breaker ปะเนี่ย เนี่ย เอ้ย oh my god oh my god oh my god ติด oh my god ว่ะช่วงนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ครับผม ไปดูช่องไหนมาก็ไม่รู้ อ่ะ ตามนี้เนี่ย มันคือไฟ Dimension ไป เราไปรีวิวล็อกซี่ต่อกันเลยครับผม สวย สรุปสวย เนี่ย คลาสต่อไปเรียนอะไรดี
โทษทีที่มาช้า ว่าไงเพื่อน
เนี่ย เอ้ย มันเป็นภาษาไทย เสียงเปลี่ยนนะครับผม ดูตรงนี้ก็รู้ เอฟเฟกต์เสียงสุดพิเศษ ของดี อันนี้มันจะได้ตอนคุณเลเวล 60 นะครับผม มารีวิวล็อกซี่นะ ดูที่โมเดลนะครับ ผมเห็นรู้สึกว่าไอตัวข้างหลังเนี่ย มันคือตัวที่มันอยู่ในกรอบวิบวับตรงมุมไหนสักมุมอ่ะ คืออันเดียวกันเลยเป็น ผลจอกกระแหลงของอะไรสักอย่างหนึ่งนี่การทีมนะครับวับฟับ1 2แล้วก็นี่ตีดูดมานา ทุบแบบแล้วจอสั่นเล็กๆนะครับผม ไปดู skill หนึ่งครับ โอ้โห เป็นไฟแบบไฟการ์ตูนน่ะ ไฟแบบไฟแม่มดน่ะ แบบอย่าเดินตามฉันนะ โอ้โห
I know a shortcut through here.
แล้วคือตรงเท้าแบบสเก็ตเป็นไฟนะ ได้อารมณ์แบบ คือสีมันคือคล้ายๆ L'Oreal Dimension Breaker นะ แต่อันนั้นมันต้องแดงเข้มกว่านี้ แล้วก็เป็นดำๆม่วงๆนะ ก็ได้ feel ได้ feel เรียกว่าได้ feel แต่ยังอลังการไม่เท่า มาดู skill 2 นะครับ พอกดปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นวงนะครับผม แล้วมีความเคลื่อนที่ตรงมุมของวงทุกคนเห็นแบบเป็นเหมือนปีศาจแบบอย่าง เธอซื้อฉันไหม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
549 เธอซื้อฉันไหมได้กรอบวิบวับกับ skin 2 อันด้วยนะ โอเค ตามนี้เลย มาเรามาดูท่าทีเด็ดทีขาดของล็อกซี่นะครับ การจับยื่นไป3มือจะเป็นยังไง มับเข้าไป เป็นแบบ มาหาฉัน จงรักจงหลงฉัน มานี่ เงียบ แต่ลากคีบไม่ไปอ่ะเนี่ยเพิ่งรู้ โอเค เดี๋ยวไปขออนุญาตไปลากเทนดีกว่า นี่ ขออนุญาต ดึงมามันไม่เห็นเป็นมือแบบกระชากอะนึกออกปะ ตามนี้เลย นะครับผม แล้วก็ตัว stack ถ้าโดน stack ไฟของล็อกซี่นะ ก็จะเป็นแบบไอตัวโกจิเบอรี่อยู่ข้างบนนะครับผม
Roxy and Acne in the house.
ไหน นี่เห็นป่ะ เห็น stack ไฟป่ะ ตามนั้นนะครับผม แง้มเข้ามาครับ สวยงาม โอ้โห โอเค ตามนั้นเลยนะครับผม ใครที่อยากจะซื้อนะ ก็ฝากร้าน Gor For ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยทางเว็บหรือทางแชทได้หมดเลยนะครับผม ก็แพ็คตัวจบก็คือ 441 บาท 555 คูปอง 441 บาท 555 คูปองครับ แล้วก็แพ็ครองลงมาสำหรับใครที่ซื้อ ครั้งแรกๆนะ ก็จะอยู่ที่ 343 บาท 430 คูปองนะครับผม ทางเว็บก็จะมีแพ็คใกล้เคียงกันครับผม สะดวกทางไหนไปทางนั้นได้เลยครับ แล้วก็ฝากใส่บันทึกช่วยจำว่าเติมเกม Gor For พรุ่งนี้พบกับ
ป้อมเลน
วงแหวน เดี๋ยวจะเอาท่าน CEO มาวาดรูปครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีจ้าผม บ๊ายบายว้า